ผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาพ่อสัปเหร่อเนาะ เนาะเข้าไปที่สี่สองได้พี่น้องก็สองสี่สี่สองเลขพุ่มมาจากไตพี่น้อง เนาะเอาวันนี้ไม่ต้องรอนานคนมาถ่ายเบิดเต็มวัดเลยพี่น้องเนาะ คนมาถ่ายเต็มวัดเลยเนาะก็ติดตาม ไปพร้อมๆกันครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อศูนย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับพ่อครับอืม
สวัสดีครับผม อ้าว แตกตื่นเฮือห้าฟ้าปิ้น
ครับผม
อ่ะ สองสี่
สี่สองสองสี่เป็นเหตุ
อ่ะ
โอ้
ปูมาจากภาคใต้
ครับ
มาจากภาษาอยู่สายอีสาน
เออ เออขึ้นมางวดแรก
บ่ทำให้ผิดหวัง
เออแตกตึมเลย
อ่า
ฟาดโตฟาดโต
เราบ่ต้องคุยฟังต้องคุยเอา
เออ
งวดนั่น
เออ
เพิ่นให้สามสองสองสามมันบ่พอ
เออ
กระถึก
ถึก
กับผู้เดียว
ผู้ดีละ
ผู้สายใต้นี่นะเตี้ย
เออผู้ใส่ใต้นี่ละอืมว่าอืม
อ่ะ แต่ว่าวันนี้มาจำพรรษา
เออ
อยู่ภาคอีสานเฮา
อ่าข้างแรก
ครั้งแรก
แตกตึมเลย
ว้าย
โอ้ย
ให้ก็เนี่ยบ่อันนั้นพี่น้อง
อืม
เออคนแน่นวัดเลย
เออ
อ่ะ
โอ้
โอ้
เอฟ ซี แน่นวัดเลย
อ่า คนถือบ่พออยู่บ้านซื้อได้บ่
เออ
ซื้อบ่ได้
โอ
ซื้อบ่ได้
้
เอาอีกแล้ว
เออ
โอ้
แปดหายังก็ต้องบ่ได้หลาย
โอ้แปดหาแห่งซื้อบ่ได้เลย
โอ
ซื้อบ่ได้เลย้
ปล่อยก่อนหมู่
เอาซื้อ
เครื่องเดียวเครื่องเดียวเลย
ซื้อ ที่
อืม
โอ้ซื้อบ่ได้แล้วหันกลับมาซื้อสองสี่เนี่ย
โอ้
เออ
โอ้
แปดหากับ ห้าศูนย์นี่ยาก
โอ
เออ้ ยากเลย
ยากเลย
เออ
โอ้
แปดห้ากับห้าศูนย์นี่
อ่ะ
เลขผีบ้า
เรียกว่า
อ่ะ
เกือบแตกอีกหกสาม
หก
น่ะ
หกสามกับ ยากยาก
ยาก
อ่ะ
กลับมาซื้อสองหกได้อีก
โอ้
ได้
โอ้เขาจับใส่กันนี่ได้สามตัวพอดีนี่
โอ้โห เออ
ทั้งสี่
สามตัวพอแล้ว
ทั้งสี่สองทั้งหกสาม
หกสี่สองอ่ะ
เออ
อ่า
เพิ่นมาเพิ่นมาก็คือว่าล่ะ
ได้ไหนพอ
ผู้ผู้เก่านั่นล่ะ
เออ
ปู่ศรีนี่
ผู้
ผู้สีเฮานี่ล่ะ
ผู้
ปู่บุญศรี
มาแล้วเมื่อคืนนี่มาแล้ว
ตี
โอ้
โอ้โทษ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 
มาว่าบ่มีหยังให้หรอกเด้มีแต่ความฝันว่าซั่น
อ้
เออเออ
ลาว่า
าว
เอาความฝันจังไหนคือว่าจังซั่นว่า
อืม
เออ
ว่าหันคือให้สี่สองคือต่ำอยู่ว่าซั่น
อ่า
เออชุดนี้ก็สิคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่นลาว่าเมื่อ้คืนนี้
โอ
เอา
คือเก่าตี
เออ
เออ
ต่องวดดับปูสี
คือเก่าตัวไหนล่ะว่าซั่นเออที่ให้ไว้ด้วยดอกตองวดว่าซั่น
เออ
เออ ดังอันกะสัง
ตัวไหนล่ะว่าซั่นอืมดังคักกะทางของเขาของเขามันไปทางบ่แม่นของเขาหรอกว่า
เออ โอ
เออ้ บ่ดังแต่ว่า
แล้วให้น่ะ เจ็ดห้าสาม
โอ้
แล้วให้ไว้นะ
เอา
เจ็ดห้าสาม
เออ
เดียวเนี่ย
มาโถ
แล้วว่านั่นแล้วว่าให้ไว้เจ็ดห้าสามแค่สองตัวยาเฝ้าว่าท่านแล้วว่า
อย่าเฝ้า
บ่ท่านได้อยู่ว่าท่านบ่ท่านมาว่าท่าน
เออ
ว่าปูสิบ่รอเลขดังอีกบ่เนาะให้บ้านสิหาซื้ออีกบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เออ เออ
นี่ละแล้วว่าจังซั่นละแล้วว่าเอาความฝันไปก่อนเนาะว่าท่าน
อ่า
เออโอ้เพิ่นฝันจังไหนล่ะพ่อ
ฝันแล้วฝันว่านั่นแล้วฝันว่าเขาเอาอัน ป่ามาให้ว่าท่าน
หู
เอาป่าคอมาให้ว่าท่าน
ครับผม
ป่าคอมันก็เป็นเจ็ด
อ่า
บ้านนี้มันได้ยกนิ้วมือขึ้นว่าท่านจังซี่ว่าท่าน
หื
ป่าคอยกนิ้วมือ
เออบ้านนี้ยกมือขึ้นจังซี่แล้วบ้านมันเอาลงว่าเอาลงเดียวอยู่เท่านี้ว่าท่าน
โอ้
มันบ่มีหยังแล้วมีแต่เจ็ดห้าสามเท่านั้นล่ะ
โอ้โห
ปูว่าท่าน
โอ
เอ้ย้ว่าท่าน เจ็ดห้าสามมันแม่นนี่ที่ปูท่านมันก็แม่นเห็นตัวเลขมันตัวนั้นนั่นล่ะตัวมันแม่นว่าท่าน
เออ
แล้วว่าตอนนี้ แต่ว่าเลขสองตัวแล้วว่าเอาไว้ก่อนบ่ทันได้ว่าท่านแล้วเว้านะ
โอ
สอง้ตัวเอาไว้ก่อน
เออแต่ที่แบบแบบว่าหันละ
อ่า
เออ
แบบปล่อยไปว่าหันละ
อ่า
แล้วว่าน่ะ
อ่า
เอาสามตัวไปก่อนสองตัวที่หลังเนี่ย
เออ เออต้องงวดไว้ซะก่อนว่าหั่น
อ่า
เออ
มันมันชอบมาต้องงวดว่าหั่นแล้วว่า
โอ้
เราก็มามันขึ้นนี่ละ
โอ
โอ้
ขึ้นมาสามเก้าเป็นยังไงแล้ว
้
เออ
ได้บ่ว่าหั่นแล้วว่าน่ะ
อ่า
เออ
เออ
ห้วยก็สิบ่ได้อยู่บ่ปูมันมันมาแม่นละให้ว่าหั่นเอ้ยมันก็แม่นตัวว่าหั่นละ
เออ
มันได้ทีสอง
อ่า
มันก็ออกสองทีมันก็ตัวเดียวกันนั่นละระหว่างที่
อ่ามันก็อืมก็ก็ถือตัวตี
เออก็ถือจนตัวว่าซั่น
อืม
โอ้ ถามว่ามีผู้ใดน้ำบ่แล้ววะติ
เออ
โอ้โทษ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 
เราก็ถาม
เป็นจังไหนครับเอฟซี
จังซั่น
มีผู้ใดน้ำบ่ครับผม
อ่า
แขนแขนได้สองตัว สองเสีย
อืม
มีใครได้กับปู่ศรีไหมครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า มันลืมกันมันระบดเตี้ย
เออ
อ่า
อย่าลืมซื้อ กระต้มขนมใส่บาตรในปู่ศรีด้วยครับเด้อ
เออ
ปู่บุญศรีกับ เอฟ ซี ครับผม ให้ต่องวดมาแล้ว ปาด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 อืม อ้าว เพิ่นว่าสำนันดีพอ
ก็ซ้ำนั่นล่ะแล้วว่าก็มีเท่านั้นล่ะแล้วก็บ่มีหยัง แล้วก็เขามาตองว่าให้ที่หลอกว่าท่านแล้วว่า
อืม
เอ
นะ
อ่า
อย่านลืมบ่ดิ
ย่านลืมว่าหั่นแล้วก็ตองว่าให้แต่ว่าเลขสองตัวแล้วว่านั่นเลขล่างเอาไว้จักก่อนเนาะมันบ่ทันคักว่าหั่น
อ่า
ให้มันคักคือวางหันก่อนว่าหั่น
เออ
อืม
ฝันว่าได้ปลาคอมายกมืออีกปลาคอ
เออ ยกมือหานิ้ว
เออ
ฮะ
ยกมือขึ้นหานิ้ววันนี้ลดลงมาเหลือสามนิ้ว
โอ้หักออกสองเหลือสาม
เหลือสาม
เออ
โอ
มันก็เจ็ดห้าสาม
้
โอ้
เท่านั้นเลข
อืม
ผมก็เลยว่า
บ่ต้องตียากเลย
ผมเลยว่าเจ็ดห้าสามมันล่ะผู้ท่านเออมันแม่นแล้วคือตีง่ายใช่เหรอเหรอ
โอ้
เอ
ว่าท่านละว่า
โอ
อ้
อืม
อืม
เออ
อ่ะยืนยืนยืนเห็นเห็นปูบนเห็นปูก็
อืม
เออ
นั่นล่ะ
เออ
เอาไว้สักก่อน
เออสองตัวเอาไว้แล้ววัน
เออสองตัวนี้ว่าให้ให้เบิ่งคักคักก่อนว่าให้คืองวดว่าหันละละว่าน่ะ
เออ เออ โอ
ไปไป้ละไปไปละ
อืม
ถึงมางวดแรกก็ต่ำของเราเลยเนาะ
เออแม่นอีหลีอ่ะ
โอ้ต่ำเลยแล้ว
เออ
ไปหาแม่เถอะ
งวดแรกเลยล่ะเนี่ย
เออตำตึงเลย
เออก่อนพรรษาเลยนี่
ครับผมอ
อ่า
ไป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 ื
ม
อื
ไปละไปละ
มบัดเดิมเลยใส่พรรษาเลย
เออ
เนาะ
แห่งว่าเขาพรรษาปุ๊บนี่ให้เขามาก่อนได้สองตัวบน
เออ
เอาตัวก่อนเพิ่นให้สองตัวล่างเนาะ
สองตัวล่าง
เออบัดนี้เขามาสองตัวบน
อ่า
เออ
อ
อืมื
ม
มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นละ
เออเออ เออแต่ว่าเพิ่นให้ตัวกลับงวดนี้
เออ
งวดงวดที่แล้วนี่ให้ตัวตรง
เออ
ๆอ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมปู่บุญศรีให้มาแล้วนะครับเนาะ
อ่า
สามตัวก่อน
จะติดตามให้ด้วยจ้า
อ่า อ่าเดี๋ยวสองตัวมาเอาทีหลัง
ครับผม อืม
นะครับเนาะอ่า สองตัวมาเอาทีหลังเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่าตัว แต่บอกว่ายังหลายเลยมันบอกว่า
บ่บ่บ่ผมก็จะจำนี่แหละแล้วก็ว่าสิไปที่บ้านนี้ไว้ไปจังจ้อยท่าน
อ่า
เออ
อืม
พอบอกแล้วก็สิไปได้วะที
เออแล้วก็ไป
โอ้
คือเก่าละที่เพิ่นว่า
คือเก่าหั่นล่ะว่าท่าน
โอ้
แล้วก็ว่าไว้ซ้ำนั่นล่ะ
อืม อืม อ่าพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะสามตัวก็ตัดเอา
ครับผม
อ่าตัดเอาสลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อืม
ค่างวดที่สามตัวแตก
ว้าย
เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยให้สองตัวสองตัวว่าสองเทียกับสอเขาทั้งสองเทีย
อ่า
อ่าสำหรับปู่ศรีมาจากใต้ครับนี่ผม
อืม อ
งวดืนี้มาจำพรรษาอยู่นี่
ม
ต้นโพเก่าของปู่ต้นโพเนี่ย
อ่า
อ่าวัดเก่าของปู่ต้นโพสามเณรเป็นยังไงล่ะพ่ออยู่หัน
แต่มันนี่เราสิกเลยเด้
สิกมาแล้ว
เอาสิ
เออก่อนที่เขาพรรษาสองมือสิกแล้ว
สิกหนีหมดเลย
สิกก่อนเลย
เหลืออยู่องค์เดียว
โอ
อ้ยู่กับปู่ศรีนั่นล่ะ
เออ
เออ อ่าเป็นผู้อุปถากปู่ศรี
เอออุปสรรคปู่ศรีอยู่แต่ว่าสิสีเบิดแต่ทั้งสามองค์นั่นล่ะ
อืม
โอ้
โอ้
แต่ว่าปู่ศรีแล้วว่าไว้องค์นึงสิสีกับสีเบิดว่าซุมนั่นเลย
เออ
อ่า
เอาองค์นี้ไว้ว่า
โอ้เอาเน้นเอาเน้นสีดื้อไว้บ่
เน้นสีไว้ เน้นไฟรัดไว้
เออ
อืม
อ้าวกับ เอฟ ซี ครับผมอืม
อืม
เอาเขียนแขนก่อนนะครับเนาะมาย่ำไปบ่มีผิดหวังของปู่ศรีเนี่ย
อ่า
อืม
อืมอ่าพี่น้อง
เอา
ก็
เอา
สามตัวตรงๆนะพี่น้องเด้อ
ครับผมอืม
ก็ไปหาไว้ตัดไว้ตัด
เออ
ตัดไว้เลยเนาะจองไว้ก่อน
ครับ
อ่า
เม็ดเดียวไปก่อน
อืม
เอา
อืม
เอา เอาหูไปดีๆเด้อพ่อ
อืม
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผม เอาเม็ดเดียวไปก่อนนะครับสำหรับของปู่ศรีครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อ่า
อืม
มา เจ็ดห้าสามด้วยครับผม
ครับผม เม็ดเดียว นี่ละมักเห็นแกงซี่ละ เอฟ ซี คนบ่มักหลายดอกเลขคนมักสามตัวเนี่ยซี่ละ โอ้
อ่า
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับแนวทางของปู่ศรีเนาะครับเนาะให้มาแล้วงวดที่ผ่านมาเขาสองตัวครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าสองงวดนี่ให้เขาแต่สองตัวสองตัว
อ่า
งวดหนึ่งเป็นล่างงวดหนึ่งเป็นบน
อ่า
อ่างวดนี้สิสามตัวบ่
เอา
อ่ามาแต่ชมไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับผม
นี่ห้าฝ่าปีนพี่น้อง